ฟูฟูจ้าทุกคนวันนี้ได้ฟูฟูมาอีกแล้ว วันนี้เป็นแกงแบบปลาเนาะจ้ะเนาะแต่ว่ามันเป็นแบบใหม่ไม่ได้เป็นแบบยางยืดเหมือนเหมือนอันที่แล้วเนาะจ้ะเนาะมาลองทานเบิ่งจ้ะทุกคน อาหารแอฟริกาเนาะจ้ะเนาะหูควันออกเลยเคยเห็นไหมเห็นไหมร้อนๆนะเนี่ย มาจ้ะทุกคนลุยกันเลย รอบที่แล้วคือแบบว่า ไม่ค่อยเท่าไหร่ รอบนี้น่าจะโอเคอยู่มั้งเนาะ <laughs> มาจ้ะทุกคนไม่เหนียวนะ ไม่เหนียวเหมือนรอบก่อน ว่าสิบ่เคี้ยว จะพยายามไม่เคี้ยว มันเหมือนสิติดคอแม่บ่เคี้ยวนะ ปลาฮ้อนอืมอืมอร่อยมากรอบนี้ อร่อย รอบที่แล้วขาดเกลือ รอบนี้รู้สึกว่า เกลือสิหลาย <coughs> มันกินบ่ได้คือเขาแหมเขากินแล้วกลืนเอากลืนเอาอืมกลืนยากยำเอาเหอะอืมพยายามบ่กลืนนะมันกลืนมันเอ้ยพยายามบ่ยำนะมันยำบ่ได้ มันบ่ยำบ่ได้ Fish catfish อร่อยอยู่นะ มันโอเคอยู่จ้ะสิซิมแป้งให้เบิ่งว่ารสชาติมันเป็นยังไง มันบ่มีรสชาตินะจ๊ะเนาะ มันสิมันๆบ่มีรสชาติอืมรู้สึกว่ามันพยายามกินแล้วจ้ะทุกคน มันดันออกมาคือเก่าอะแหมนุชพยายามกินแล้วแหมจ้ะทุกคน กินแรกๆมันก็แซ่บแต่เขาใส่ อันนี้เขาใส่อะไรอ่ะ มันไข่เหรอ ใช่ไหมแซ่บอยู่ แต่ว่ามันจั่งใดเหรอ หรือว่ามันเป็นเพราะอันนี้เราบ่เคี้ยว แล้วก็กลืนลงไปมันก็เลยแบบทรงสิแน่นๆแล้วทรงสิอยากออกทางเก่าจ้าทุกคน จบคลิปส่ำนี้แล้วเนาะจ้ะเนาะ